เมนูบ่ได้ตั้งใจ ย่างไปเห็นบักแตงไทย พันอยากกินบักอึ พันสิว่า เลือกมาแล้วก็บ่รู้ว่าสายพันธุ์นี้มันสิมันบ่เด้อ โหระพา พริกแกง พริกแดงก็เตรียมไว้ ใบบักกูดนำ ไก่ก็เอามาสับเป็นชิ้น กะทิเทลงไปก่อนเคิ่งกล่อง ใส่พริกแกงไปผัดให้มันหอมๆ ข่อยคิดว่าพริกแกงมันสิบ่พอ ข่อยก็ใส่ลงไปอีก เพราะว่าข่อยสิใส่กะทิกล่องเคิ่ง ใส่เกลือน้ำตาลลงไปก่อน ผัดให้มันเข้ากัน ส่วนไก่ที่หั่นไว้นั้นก็ตามลงไปคือเก่านั่นล่ะ ผัดไปจนว่าหนังมันเริ่มเปลี่ยนสี ข่อยก็สิเพิ่มกะทิลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนำ มันสิข้นโพด จากนั้นก็รอเวลา หรี่ไฟกลาง ให้มันเดือด ให้ไก่มันสุก แล้วค่อยใส่ฟักทอง คนไปคนมาคือเก่าล่ะจ้า อย่าบอกเด้อว่าเธอบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหยังเลย นอกจากเกลือกับน้ำตาล อีหลีจ้า แซ่บเสย ข่อยเหยาะน้ำปลาลงไปนิดเดียวเอง บักอึมันก็สิหวานมันอยู่แล้วเนาะ คิดว่าสุกแล้วข่อยก็สิตักไว้ถ่าลูกชาย แต่ก่อนอื่นก็สิใส่ใบโหระพากับบักกูดลงไปเพื่อความหอม ผู้ใหญ่จั่งเฮาก็สิเพิ่มบักพริกลงไปซั่นตั่ว กินเผ็ดเนาะ ตบท้ายด้วยใบโหระพาแบบจุกๆ
กูสิจ่อยได้จั่งใด เฮ็ดแนวกินแซ่บปานนี้
ปากหวาน
ปากหวาน